สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมปริมบุญนาคและศาสตราจารย์จุลชีพชินวันโน วันนี้เวลา 17:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมปริมบุญนาคในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนณเมรุวัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรี หม่อมปริมบุญนาคเป็นธิดาของพระยานิพัทธ์กุลพงษ์ชินบุญนาคกับคุณหญิงเปลื้องบุญนาคสกุลเดิมนิพัทธ์กุลพงษ์เกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2466 เข้าศึกษาที่โรงเรียนผดุงดรุณีและโรงเรียนมิชชันนารีพระคริสตธรรม จบระดับชั้นมัธยมปีที่ 5 และได้ออกมาศึกษาเล่าเรียนอยู่กับบ้านโดยมีบิดาเป็นครูสอนวิชาต่างๆให้และเริ่มหัดพิมพ์ดีดจนสามารถช่วยบิดาพิมพ์จดหมายภาษาอังกฤษโต้ตอบกับชาวต่างประเทศได้ หม่อมปริมเริ่มเข้าสู่วงการการแสดงเมื่ออายุประมาณ 16 ปีได้แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องวันเพ็ญกำกับการแสดงโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนซึ่งประสบความสำเร็จสำหรับภาพยนตร์ไทยในสมัยนั้น ต่อมาได้แสดงละครการกุศลให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์เรื่องฟ้าแจ้งจางปาง จากนั้นได้สมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองไม่มีพระโอรสธิดาด้วยกันและด้วยเป็นผู้ที่มีฝีมือในการทำอาหารคาวหวานหลายอย่างจึงได้รับรางวัลที่ 1 จากการประกวดการทำขนมลูกชุบในงานเคหะสงเคราะห์ของการเคหะแห่งชาติในปี 2511 หลังจากนั้นได้ทำขนมลูกชุบและทอฟฟี่กะทิเป็นงานอดิเรกโดยเป็นที่ยอมรับในรสชาติ หม่อมปริมบุญนาคถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 สิริอายุ 97 ปี ต่อมาเวลา 17:40 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดท่าทองในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์จุลชีพ ชินวันโน กีรตยาจารย์ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาสังคมศาสตร์ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคเนื้องอกในสมองเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 สิริอายุ 71 ปี ศาสตราจารย์จุลชีพชินวันโนเกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2493 เป็นบุตรของร้อยตำรวจตรีชีวิตและนางจงจิตชินวันโน สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไท จากนั้นได้รับทุนเล่าเรียนหลวง King Scholarship ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกา ระหว่างปี 2511 ถึง 2515 และทุนมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้านเอเชียตะวันออกศึกษาและด้านรัฐศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกา ระหว่างปี 2515 ถึง 2521 เริ่มทำงานเป็นอาจารย์คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในปี 2531 เป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอาทิ ผู้อำนวยการสถาบันทรัพยากรมนุษย์และหัวหน้าสาขาวิชาการระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และรองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในปี 2554 สภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยกย่องให้เป็นกีรตยาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาสังคมศาสตร์ นับเป็นหนึ่งในนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ที่เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองและการต่างประเทศของจีน ทั้งเป็นผู้บรรยายพิเศษในสถาบันการศึกษาหลายแห่งและมีผลงานตีพิมพ์ทั้งงานวิจัยงานเขียนเชิงวิชาการเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะองค์ความรู้เกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศของไทย ด้านครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์เกียรติคุณวริยาชินวันโน จบข่าวในพระราชสำนักนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมขับเคลื่อนความร่วมมืออย่างรอบด้านเดินหน้าเปิดด่านชายแดนให้ประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบโดสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
การเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายดาโตสตรีอิสมาอิลซาบรียาคอบนายกรัฐมนตรีมาเลเซียระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่โดยได้หารือข้าราชการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมโยงในทุกมิติแลกเปลี่ยนการเดินทางระหว่างกันอย่างปลอดภัยโดยเฉพาะการเดินทางของผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วโดยไม่ต้องกักกันโรคนอกจากนี้ได้เตรียมจัดตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อเร่งหารือรายละเอียดการเปิดพรมแดนเพื่อให้ภาคธุรกิจและประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกดังเดิมพร้อมร่วมผลักดันโครงการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียที่ค้างให้คืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจและแสวงหาความร่วมมือสาขาใหม่ๆวางเป้าหมายมูลค่าการค้าระหว่างกันที่ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2568 ตลอดจนการพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้และความมั่นคงชายแดนซึ่งมาเลเซียสนับสนุนการแสวงหาทางออกด้วยสันติวิธี ขณะที่นายกรัฐมนตรีเชิญชวนให้มาเลเซียร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงอุตสาหกรรมยางพาราและฮาลาลเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศด้วยนอกจากนี้ยังรื้อฟื้นกลไกหารือทวิภาคีระหว่างผู้นำไทยและมาเลเซียที่จะปูทางสู่การแลกเปลี่ยนและกรอบความร่วมมือต่างๆให้มีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมซึ่งไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยมาเลเซียครั้งที่ 14 ในเดือนมีนาคมนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีอิสมาอิลและผม มีเจตนาร่วมกันที่จะสนับสนุนให้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้มากขึ้น เมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวย เราก็หวังว่าอีกไม่นาน ประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วจะสามารถเดินทางไปมาระหว่างไทยกับมาเลเซียได้มากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกักกันโรค ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขของแต่ละฝ่าย ตามความเหมาะสมของสถานการณ์
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียถือเป็นผู้นำรัฐบาลต่างประเทศคนแรกที่เยือนไทยภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สะท้อนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศซึ่งพลเอกประยุทธ์ยังได้ชื่นชมความมุ่งมั่นและการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าท่ามกลางความท้าทายต่างๆพร้อมยืนยันความตั้งใจเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความมั่งคั่งแก่ประชาชนทั้งสองประเทศเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ